สวัสดีครับทักทายนะครับ คนชอบหวย Channel นะครับ ทักทายกันนะครับ วันนี้ก็มาดูเลขเด่นเลขดังนะครับ เลขดังจากวัดกุดแห่นะฮะวันนี้วัดกุดแห่ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับเจ็ดห้าสี่ครับ ห้าสองและก็ศูนย์ศูนย์นะครับ ซึ่งอาจารย์ได้นำมาชนนะครับปะทะกับเลขอาจารย์นะครับ ซึ่งก็มาดูในตัวละตัวเลขนะครับ ในตารางสรุปของอาจารย์นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับงวดที่แล้ววัดกุดแห่ให้มาแปดเก้าสามนะครับ ของเราของเราชนนะครับ ชนชนที่เก้าสามอยู่นะครับงวดที่แล้ว อันนี้คืองวดสิบหกกุมภาพันธ์นะครับ อาจารย์ได้สรุปมา ก็มีตัวเลขชนกันอยู่นะครับเก้าสามแต่งวดนี้นะครับ งวดนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีชนกันครับ เจ็ดห้าสี่ห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับ เลขวัดกุดแห่กุดแห่นะครับ อาจารย์พูดผิดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์นะครับ มีศูนย์สี่ ศูนย์หก สี่หก หกแปดนะครับ ตัวรองสามห้า สามแปด เก้าสองนะครับ ตัวกันนะครับ เก้าแปด เก้าสี่ หนึ่งสามนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ พิจารณานะครับส่วนเลขวัดกุดแห่นะครับเจ็ดห้าสี่ห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับ ซึ่งไม่ชนนะครับ ไม่ชนกับเลขของอาจารย์นะครับ งวดนี้นะครับ ก็เลขตัวเลขคนละตัวกันเลยนะครับ ก็คลิปสั้นๆครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ พิจารณานะครับ งวดที่แล้วของอาจารย์ชนเก้าสามอยู่นะครับ แต่งวดนี้ไม่มีนะครับ ก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าครับว่าตัวไหนจะเข้านะครับ ก็พิจารณาด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากสั้นๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ